7 อาหารโคตรอันตรายที่คนไทยชอบกินแล้วเสี่ยงเป็นมะเร็ง ข้อแรกกินอาหารปิ้งย่าง โดยเฉพาะนะครับหมูย่างนะพวกปิ้งย่างบุฟเฟ่ทั้งหลายทุกอย่างเลยที่ย่างนะครับเขาจะมีสารหนึ่งนะครับเวลาคุณเอาไปย่างโดยเฉพาะย่างผ่านถ่านหิน ชื่อว่า heterocyclic amine นะครับหรือว่า HCA และอีกสารหนึ่งครับชื่อว่า BAP นะครับหรือว่า benzo a pyrene เป็นสารก่อมะเร็งที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับดังนั้นนะครับหากคุณไม่อยากทำร้ายตัวเอง ไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากเป็นมะเร็ง ให้คุณพยายามลดปริมาณอาหารย่างที่คุณกิน อย่างที่ 2 ของทอด ไข่เจียว ไข่ดาว กล้วยทอด ลูกชิ้นทอด ทุกๆ อย่างที่ทอดเขาเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยกลับมาใช้ซ้ำเวลาคุณเอาน้ำมันไปผ่านกระบวนการความร้อน มันจะเกิด ROS หรือว่า Radical Oxygen Species และยิ่งแย่กว่านั้นน้ำมันพืชจะเกิดกระบวนการเปลี่ยนโครงสร้างจากโอเมก้า 6 ธรรมดากลายเป็นออกซิไดซ์ไขมันนะครับที่ถูกแย่งดึงออกซิเจนออกไปแล้วทำให้โครงสร้างของเขาไม่เสถียรเขาก็จะเป็นสารสารหนึ่งเนี่ยที่จะไปทำร้ายเนื้อเยื่อหลอดเลือดทุกสิ่งอย่างในร่างกายของคุณทำให้คุณแก่เร็วเสี่ยงเป็นมะเร็งไม่มีข้อดีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งของทอดนอกจากแค่ว่าเขาอร่อย ข้อที่ 3 อาหารเนื้อแปรรูปต่างๆ เบคอนไส้กรอก ลูกชิ้น แฮม โบโลน่านะครับสิ่งเหล่านี้มีสารกันบูดสารไนไทรต์โซเดียมสูงทำให้คุณเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดความดันสูง มะเร็งทุกสิ่งอย่างที่มาจากภาวะอักเสบ อย่างที่ 4 ผักสดและอาหารทะเลบางชนิดที่เขาแช่ฟอร์มาลินมา เพื่อที่เขาจะคงสภาพความสดให้คุณ 1 นะครับ จับ 2 ดู 3 ดมก่อนนะครับว่ามันมีกลิ่นแปลกๆไหมมันมีสีแปล้มแปล้มแปลกๆไหมเขาอาจจะหมักฟอร์มาลินมาให้คุณและหากคุณกินสิ่งเหล่านี้เข้าไป คุณตายเร็วแน่นอน อย่างที่ 5 ของหวานต่างๆ น้ำหวาน น้ำผัก น้ำผลไม้ ชานมไข่มุก ชากาแฟหวาน เฮลบูบอย เครื่องดื่มชูกำลัง sports drink เครื่องดื่มเหล่านี้ก็คือน้ำผสมกับน้ำตาล กินปุ๊บเบาหวานถามหาปั๊บน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงปี๊ดเลย พอคุณกินสิ่งเหล่านี้นานๆ แล้วคุณไม่ได้ไปออกกำลังกายไป burn ออกนะครับ คุณจะเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน คุณก็จะเป็นเบาหวาน คุณจะเสี่ยงต่อโรคทุกสิ่งอย่างเลยนะครับเขาเรียกว่า increase risk for all cause mortality คุณสามารถตายได้จากทุกสิ่งอย่างเลย ข้อที่ 6 อาหารแปรรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โจ๊กสำเร็จรูป อาหารทุกอย่างที่สำเร็จรูป รวมถึงกาแฟสำเร็จรูปเขาใส่โซเดียมเยอะมาก มาม่าซองหนึ่งคุณกินโซเดียมเกินที่คุณต้องการไปแล้ว ครึ่งวันเพียงซองเดียวนะ แล้วในพวกกาแฟสำเร็จรูปคุณอ่านดีๆนะเขาจะใส่ครีมเทียมหรือว่า non dairy creamer โคตรไม่ดีต่อร่างกายคุณเลยนะครับ เป็นไขมันที่เลวมากๆ เสี่ยงให้คุณเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดอักเสบ ความดัน โรคอ้วน โรคสมองเสื่อม โรคลำไส้รั่ว โรคเบาหวาน เสี่ยงทุกอย่างมะเร็งด้วยนะครับ อาหารหรือเครื่องดื่มประเภทสุดท้ายแอลกอฮอล์นะครับหรือแอลกอฮอล์นั่นเอง ใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันเป็นประจำนะครับ คุณติดแอลกอฮอล์แล้วนะครับ คุณกำลังฆ่าตัวเองทางอ้อมอยู่ ดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยลง ผู้ชายดื่มแอลกอฮอล์เบียร์วันละไม่เกิน 2 กระป๋อง ผู้หญิงดื่มเบียร์วันละไม่เกิน 1 กระป๋อง สมมติเป็นทากิล่าวอดก้าวิสกี้อะไรเหล่านี้นะครับที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สูงๆก็ดื่มวันละไม่เกิน 40 ซีซีแต่หากเป็นไวน์แดงผู้หญิงนะครับไม่ควรเกิน 60 ซีซีผู้ชายไม่ควรเกิน 120 ซีซีถ้าจะให้ดีคุณเปลี่ยนแอลกอฮอล์เป็นไวน์แดงดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปดื่มเขานะครับโอเคไหมไม่มีความจำเป็นเลยนะครับหากคุณลดละและเลิก 7 สิ่งนี้ได้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยของเราจะมีอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดัน เบาหวาน ไขมัน โรคอ้วน มะเร็ง สมองเสื่อมเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย หากใครมีคำถามหรือคอมเมนต์อะไรเจ๋งๆนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณเป็นโรคนะครับก็ฝากใน comment section ได้เลยนะครับ ใครนะครับชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับและอยากให้คนในครอบครัวของคุณไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะครับก็อย่าลืมแชร์แท็กให้กับคนที่คุณรักได้เลยรูปคลิปของผมไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆ ผมอยากให้เพื่อนๆคนไทยและคนไข้ของผมทุกคนนะครับไม่ป่วยจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังผมโมกรักคนไทยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ